รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้เวลาแล้วเหรอลูก เฮ้ย ทำไมมียังรู้สึกเพลียอยู่เลยอ่ะ ขอนอนต่ออีกนิดได้ไหม
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV
อื่นก็ได้
เอาละค่ะ กลับมาพบกับมีแอมหนูนิ่งๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ รายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักมากๆของคุณนั่นเองนะคะ คนเที่ยวแปลกๆนะสัปดาห์นี้ แต่ก่อนที่มีแอมกับหนูนิ่งๆนะคะ จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศ เรามาเอาใจคนที่ชอบไปเยือนดงสัตว์กันก่อนดีกว่าค่ะ กับอีก 5 สถานที่สำหรับคนที่ชอบบินไปต่างประเทศค่ะ
ช่วงเรื่องนอกกรง ภาคต่อจากสัปดาห์ก่อนที่ทางรายการได้หยิบสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนรักสัตว์มาให้ได้ฟินกันสำหรับอีก 5 สถานที่ที่เหลือนั่นได้แก่ ฝูงไก่ป่าที่ฮาวาย ซึ่งที่นี่ถือเป็นสวรรค์ของเหล่าไก่ แต่ว่าไก่ที่นี่ห้ามฆ่าเอาไปกินนะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าเจ้าไก่ป่าจะบุกรุกบ้าน อันนั้นก็สามารถจัดการได้ค่ะ
นิ่งๆสนใจไก่ใช่ไหมลูกกินไม่ได้นะคีเข้าใจไหมกินไม่ได้ก่อนนี้เขาอนุรักษ์ไก่ ห้ามฆ่าไก่นะคะ
อันดับต่อไป สวรรค์สัตว์ป่าเกาะฟิลิปเกาะนี้เป็นที่รู้จักในดินแดนแห่งเพนกวินแต่จริงๆแล้วมันยังเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดอื่นๆอาศัยรวมอยู่ด้วยแต่เพนกวินก็เยอะถึง 5,000 กว่าตัวเลยทีเดียวอีกทั้งยังมีจิงโจ้จากออสเตรเลียอีกด้วย
พูดถึงเพนกวินค่ะเด็กๆน่ารักอะ เด็กๆคิดว่าเพนกวินเป็นสัตว์ประเภทไหนคะ เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกไม่ต้องตอบก่อนให้พี่ๆทางบ้านเขาตอบก่อนเข้าใจไหม มารยาทมีหน่อยเดี๋ยวมีให้หนูเฉลย ว่าไงคะเด็กๆตอบมาสิคะเป็นสัตว์ประเภทไหนคะ อะไรนะคะ ครึ่งบกครึ่งน้ำ ผมก็ไม่แน่นะ เลี้ยงลูกด้วยนม เต้าเพนกวินอยู่ไหนจ๊ะหนูไม่มี มีจะบอกเลยนะคะว่าเพนกวินนี่นะคะเป็นสัตว์ปีกค่ะแต่ว่าเพนกวินเป็นนกที่บินไม่ได้ค่ะเด็กๆค่ะแต่เขาดำน้ำได้
ต่อมาเมืองแห่งกวางประเทศญี่ปุ่นที่นี่คือเมืองนาราดินแดนแห่งกวางและสถานที่ที่กวางอยู่เยอะนั่นก็คือวัดนั่นเองโดยรวมแล้วมีกวางประมาณ 1,200 กว่าตัวในเมืองนี้
ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีน้องสัตว์เยอะจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยสุนัขจิ้งจอกกระต่ายแล้วก็ตบท้ายด้วยกวางค่ะ มีสัตว์เยอะแล้วก็น่ารักขนาดนี้เราต้องบินกันไปแล้วล่ะนิ่งๆ ไม่อยากไปเหรอ ว่าแต่เรามาดูประเทศต่อไป ที่เราจะไปประเทศไทย สัตว์ก็คือลิง
อันดับต่อมาไม่ไกลไม่ไกลเลยนั่นก็คือเจ้าฝูงลิงประเทศไทยบ้านเรานี่เองถ้าใครเคยผ่านไปแถวลพบุรีก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าลิงที่นั่นมันชุกชุมแค่ไหน นอกจากนี้ก็ยังมีตามชายหาดอีกด้วย
ลิง เคยเห็นแล้วใช่ไหม ดูลิงอาจจะรู้สึกแบบชินๆแล้วอะค่ะงั้นเราบินลัดฟ้าไปญี่ปุ่นอีกรอบดีกว่าค่ะ
สุดท้ายย้อนกลับมาประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งกับเกาะแมวเหมียวหรือเกาะทาชิโรอิมะที่นี่แหละคือสวรรค์ที่แท้จริงซึ่งเป็นเกาะที่ไม่ค่อยมีผู้คนอาศัยอยู่แต่มีแมวมากมายเรียกได้ว่ามันยึดเกาะนี้ไปแล้วก็ได้ซึ่งภายในเกาะนี้ก็จะมีคน ที่เลี้ยงดูแมวอยู่ด้วย แต่ก็ไม่ได้เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงแต่อย่างใดค่ะ
โห น้องแมวเยอะขนาดนี้ อิจฉาคนที่ได้อยู่เกาะนี้นะคะ ต้องฟินมากๆ ที่สำคัญเลยนะคะทาสแมวทั้งหลายจ๋าถ้าได้ไปเกาะนี้นะคะ บอกเลยว่า ฟินกันลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลยล่ะค่ะ โอ้นิ่งๆไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องอิจฉาที่ประเทศญี่ปุ่นเขามีเกาะเหมียวเหมียวใช่ไหม บอกเลย ประเทศไทยอะลูก มีเกาะหมาเหมือนกัน หนูอยากไปอยู่ไหมล่ะ ไม่ช้าว่าขอเมาเลยค่ะว่ามีวีรกรรมในห้องนอน ในขณะที่มีกำลัง เขียนคิ้ว เติมสวยทาปากอยู่ ไม่ได้ยินเสียงอะไรอะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV
มาถึงช่วงที่ 2 นี้ค่ะ มีแอม หนูนิ่ง ๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ ถึงช่วงที่เราต้องแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ลูกๆสี่ขาเรานะคะ สามารถไปพักผ่อนหย่อนใจ นอนค้างคืนแล้วก็สบายกายพร้อมผู้ปกครองได้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่พักเนี้ยไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ ตั้งอยู่แค่ฉะเชิงเทราค่ะ ไม่ช้าว่าขอเมาเลยค่ะว่ามีวีรกรรมในห้องนอน ในขณะที่มีกำลัง เขียนคิ้ว เติมสวยทาปากอยู่ ไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะโอ้ยนก เมื่อกี้ใครเปิดประตูไว้ หืม โอ้มาบอกมีว่ามีนกเข้ามาใช่ไหม เราจะเอานกออกไปยังไงอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอามันออกไปอะลูก น้องนก ไปไปออกออก ไป หนูทำไงอะ มิวมาเอานกออกไปให้พี่หน่อยอ่ะพี่เอาออกไปไม่ได้อ่ะ มิวได้ยินพี่เปล่า เปิดประตูทิ้งไว้อ่ะ พี่นิ่งๆไม่ต้องนิ่งๆพี่มิวช่วย มา ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเธอ เราเอาสเปรย์ฉีดนกได้ไหมคะไม่ได้เดี๋ยวนกตาย มา เราต้องค่อยๆไหลนิ่งๆไม่ต้องช่วยได้ไหมอ่ะ ไปใกล้ๆแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วประตู มา เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแต่เช้าเลย อย่ากลับไปอย่ากลับไปอย่ากลับไป เฮ้ย อย่าบินต่ำพูดเลย พี่มีหมา น้องนกเล่นซ่อนหาก็เหรอเนี่ยออกสิใช่ นี่คือประตู เย้ Goodbye ภารกิจไล่นก พอนกออกปุ๊บหน้าเหงื่อแน่นเลยจ้ะ <laughs> แต่งใหม่ ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรค่ะ ก็จัดมีอีกหนึ่งดอก ดอกใหญ่ด้วย เสร็จไหม อยากจะรู้บ้างไหม ว่ามี กำลัง เก็บสิ่งที่นางถ่ายทิ้งถ่ายขว้างอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่นี้นะคะมันเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองทุกคนที่เลี้ยงลูกๆสีหาเพราะเขาไม่สามารถเก็บเองได้ โอ้โห ชิวเนอะ เราสิ ไม่เป็นไรล้างได้ค่ะคุณอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดเยอะไม่ซีเรียสเลยจริงๆชีวิตสบาย โอ้โหดีนะไม่เก็บหนู สนใจกันไหม และสำหรับสถานที่ที่มีแอมพาหนูนิ่งๆมาพักผ่อนในครั้งนี้นะคะมีชื่อว่าทาราบางคล้าริเวล่า อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่นี่นะคะ เขาต้อนรับลูกๆสี่ขาของเราด้วยแหละ จะเล็กจะกลางหรือจะใหญ่มาก happy หมด แต่ก่อนที่ทุกๆคนนะคะ จะนำสัตว์เลี้ยงสี่ขาของเราเนี่ยเข้าพักนะคะมิอยากให้โทรแจ้งทางรีสอร์ทก่อนค่ะว่า ลูกๆสี่ขาของคุณเนี่ยสายพันธุ์อะไร มีนิสัยยังไง ชอบเห่าหรือเปล่า หรือว่าชอบวิ่งเล่นมาก แจ้งเลยค่ะ ทางรีสอร์ทนะคะ เขาก็จะแนะนำรูปแบบของห้องที่เหมาะสมกับคุณผู้ปกครองและลูกๆสี่ขาด้วย และสำหรับในส่วนของสไตล์ของรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ เขาเป็นแนวบูติกนะคะ แต่ยังคงเน้นความเป็นธรรมชาติว่าแล้วนิ่งๆ เดี๋ยวเราลองหาหนังสือสักเล่มสองเล่มเนาะ ไปนอนอ่านชิลๆริมน้ำกันดีกว่า ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ไปไหมนั่นน่ะเห็นไหม เออเห็นไหมมันมีที่นั่งชิลๆงับแมลงอีกแล้ว ผู้ใหญ่พูดแล้วไม่ฟังมัวแต่งับแมลงเล่น วันนี้นะ เรามาที่นี่เราเน้นความเป็นธรรมชาติจริง มีนกบินเข้าห้องบ้าง มีแมลงวนรอบหัวนิ่งๆบ้าง ดีอ่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ลมก็พัดเย็นๆ แล้วก็มีใบไม้ร่วงโรยคล้ายแบบซากุระอะค่ะคุณ <laughs> ซากุระเมืองไทยสีเหลืองเชียว ความสุขของคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ เราพาเขามาเที่ยวกับเราแบบนี้ สิ่งที่เราต้องการคืออะไร คือเรา happy สี่ขาที่เราพามาก็ happy มีความสุข enjoy กับสถานที่ที่เราพาไป นั่นก็คือที่มาของสโลแกนรายการค่ะ คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ไม่ใช่คนได้พักเมื่อสัตว์หยุดเยี่ยวนะคะ อย่าเปลี่ยนสโลแกนนี้เด็ดขาด Oh no <laughs> ไม่ ถ้าสโลแกนฉันเป็นอย่างนั้น ช่วงเวลาดินเนอร์แบบนี้ คนข้างๆอ่ะ เป็นสิ่งสำคัญ ต้อง perfect
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV
วันเนี้ยค่ะ เป็นวันพิเศษ เมีย ได้ดินเนอร์ กับสถานที่ที่แบบดีงามพระรามเก้ามากค่ะ คิดเหมือนมีไหมคะ ช่วงเวลาดินเนอร์แบบนี้ คนข้างๆอ่ะ เป็นสิ่งสำคัญ ต้อง perfect take care มีดี ป้อนอาหาร drink แบบ cheers Oh my god ไม่อยากจะคิด มันเลยทำให้มีเนี่ยค่ะ รู้สึก เขิน รู้สึกแบบว่า ถ้า คนข้างๆที่นั่งตรงนี้ ไม่ใช่หนูนิ่งๆอ่ะ ก็น่าจะดีกว่านี้เนาะ เอ้ย ล้อเล่นนะ เป็นหนูนิ่งๆอ่ะ ดีที่สุดแล้ว และสำหรับในเบรกที่ 3 นี้ค่ะมีแอมคือสวยค่ะ หนูนิ่งๆค่ะสวยกว่า และรายการ The Animal Lulla คนที่พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ เบรกนี้เราจะมาแนะนำร้านอาหารที่ต้อนรับลูกๆสี่ขาของเราค่ะ ซึ่งทุกๆคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นมุมที่มองเห็นแบบ 360 องศา ไม่มีใครสูงเกินแล้วอะ <laughs> คือดี ลบปมด้อยชะนีเตี้ย2คนไป <laughs> ดูรอบข้างมีสิคะ วิว top top ขนาดนี้ค่ะ match กับชื่อร้านมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีแอมกับหนูนิ่ง ๆ เราอยู่กันที่ตึก Rooftop Bar ค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรา บอกเลยว่า โอ้โห ไม่ต้องอิจฉาค่ะ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็มาสิ ง่ายจะตาย ทุกคนเขารอแค่หนูลูกไอให้เสร็จ มีจะเข้าซีนแล้วนะ โอ้ยังไม่เสร็จยังไม่พร้อมสินะ รอพิธีกรหลักกันค่ะ พิธีกรหลักไอเบาๆค่ะ เดี๋ยวลงอาหาร ทาดาดัน นี่เป็นมื้อดินเนอร์ของเราลูก พูดผิดสินะ นี่เป็นมื้อดินเนอร์ของมีค่ะ ของหนูนิ่งๆ นี่เป็นมื้อดินเนอร์ของนิ่งๆ เราแบ่งแยกกันชัดเจนเลยนะลูก รีบแนะนำแล้วก็น้องจะได้รีบกิน <laughs> อย่างแรกค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ อยากกินอันไหน อันไหนอะขวาหรือซ้าย เอาอันไหน ทำไมมองไก่ สังเกต มือไหน อุ้ยเอามือไหน เอามือไหน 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 ไอ้ยะ ถูกก็ถูกแล้ว ถัดมาเลยจะเป็นผัดเกาะภูเก็ต จะบอกว่าหน้าตานะคะ ไม่ธรรมดา เอาซีฟู้ดทุกอย่างมารวมกันคือ ไม่ไหวละรีบพูด ถัดมาเป็นยำถั่วพูเบคอนกรอบนะคะ น่ากินมากเลย ของนิ่งๆอ่ะ หนึ่ง สอง ไอ้ยะ เป็นมุกที่ใช้ได้ตลอดกาล หนึ่ง สอง มาดูที่ จานถัดไปกัน นี่จะเรียกว่าจานก็ไม่ได้ มันใหญ่มาก มันมาทั้งตัว หน้ามันประชันกับมีอยู่ มันคือแปะซะปลาช่อนนั่นเองค่ะ เธอเดี๋ยวเราจะกินเธอพูดเลย สุดท้ายไข่ตุ๋นหม้อไฟค่ะ โอ้ ขนาดร้อนยังอร่อยมาก โอ้ลิ้นพองไหม โอ้ยอร่อยทุกอย่างเลยอะ บอกเลยว่าถ้าใครอยากมาที่นี่ค่ะตึก Rooftop Bar จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ทุกคนจะได้ครบรสทั้งในเรื่องของอาหารและบรรยากาศที่โรแมนติกแบบนี้ค่ะ พาลูกๆสี่ขามานะคะ ปิดท้ายนิดนึง ใครที่พาสี่ขามานั่งข้างล่างนะจ๊ะสี่ขาหรือว่าถ้าเป็นไซส์เล็กก็รถเข็นก็ได้ อันนี้เคสพิเศษที่มีแอมขออนุญาตทางเจ้าของร้านแล้วค่ะ นิ่งๆใกล้อาหารมีเกินไปไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวน้องจะชอบไอใส่อาหารมีเพราะนางหนูกินไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมีก็ต้องกิน <coughs>
ไงอะตลอดตลอด ทำไมคะ มีขอกินได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ขอกินคำเดียวได้ไหมคะได้ไหม จะเล่นกันแบบนี้ใช่ปะ <laughs> ได้ค่ะมีไม่กินแล้วอาหารมันมีให้อ่ะไม่กินแล้ว ไม่กิน มีจะกิน snack นิ่งๆแทนดูว่านางจะขัดขวางมีไหม ก็อร่อยนะทำไมไม่ขัดขวางที่อย่างเงี้ย งั้นมีลองเปลี่ยนไปกินของมีนะคะ นิ่งๆมีจะกินของมีนะ ได้ไหมอ่ะ มีลองเปลี่ยนเป็น snack ดูนิ่งๆนี่ snack นะคะ เราแลกอาหารกันไหม ไม่เป็นไรวันนี้มีไม่กินวันนี้นะมีอิ่ม snack